สวัสดีครับ ไร่บุญตา สวัสดีครับผม นี่ พามาชมมะขามเปรี้ยวยักษ์ แต่พันธุ์อะไรผมไม่รู้นะครับ แต่อยากเอามาให้เบิ่งว่ามันดกมากนะ นี่ มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ นี่ ผมว่ามันมีเหตุผลที่มันดกอยู่นะครับ คือ เดี๋ยวผมให้เบิ่งก่อนนะว่ามันดกขนาดใด เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันคือมาดกขนาดนี้แท้ จนลามแบบ โอ้โห เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งหน่อยนึงครับ นี่ แบบ <laughs> จนบ่มีหม่องอยู่อะครับผม มันแออัดมากเลยเนี่ยนะครับ แบบ โอ้โห ดก ดกได้ใจผมมาก <laughs> นี่ เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ พันธุ์ยักษ์นะ ตามที่ผมได้ข่าวมา <laughs> ไอ้ทีนี้พอปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ มันเป็นพอดีเป็นหน้าบ้าน หรือว่าบ้านมาหม้อเพิ่น ผมก็บ่เข้าใจ แต่เดี๋ยวผมสิมาบอกว่ามันจะเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้มันดก ครับ เบิ่งครับ ผมจะพาชมก่อน เพื่อที่จะเป็นแนวทางของคนที่อยากเอาไปปลูกเป็นสวน นี่ เป็นแบบสวนแบบไร่ มันจะมีความดกแบบพิเศษ มันมีสองต้นอยู่นำกันครับ ต้นไหนที่อยู่ใกล้แบบมีต้นไม้ใหญ่บังครับ จะบ่ค่อยมีหมาก สังเกตบ่ครับ นี่ นี่เด้อ ถ้าจะปลูกก็ไปปลูกหม่องโล่งๆ อย่ามาปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่เด้อครับ บ่ก็ตัดต้นไม้ใหญ่ทิ้ม ให้มันเหลือแต่ต้นมะขาม ถ้าพูดถึงที่เป็นสวนเนาะ แต่ของเราปลูกไว้หน้าบ้านไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ นี่ ไป เบิ่งต่อครับ เบิ่งต่อ ดก ดก ต้นนี้ดกคัก เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี ต้นนี้ประมาณ น่าจะประมาณ 6 ปี 5-6 ปี ต้นมะขามต้นเนี้ยนะ ประมาณ 5 ปี 5 ถึง 6 ปีครับ เพราะว่าปลูกตอนไอ้ นี่ ปลูกตอน ผมก็จำแบบตอนอีหลีบ่ได้เลยเด้ ต้องประมาณ 5 ถึง 6 ปีครับ นี่ครับ ดูความดกของเขา เห็นปะ แล้วผมจะมาบอกเหตุผล หรือว่าสาเหตุที่ทำให้เขาดก เพราะปีกายนี้ไม่ดกขนาดนี้นะ แต่หรือว่าต้นเขาโตขึ้นแล้วเขาดกก็ไม่รู้ ผมก็เป็นงงๆ งาวๆ อยู่ <laughs> แต่รู้ว่าปีนี้ดกครับ ดก ดกมากนะ บางทีใบมัน ใบกำลังเขียวครับ ฝนตกใส่ นี่ แบบสวย ไป เราจะไปเบิ่งสาเหตุที่มันเป็นหยังมาดกคักดกแน่แฮะ ผมสิพาไปเบิ่ง ไปเล่าถึงเรื่องราวนะ นี่ เป็นหยังว่ามาห้อยตาบซาบเตบเซบอยู่จังซี่เนาะครับเนาะ พุ้น โอ้ย สะออน สะออนงอนง้อ ผู้ใดมักคลิปผมก็ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิปวิดีโอและในการทำสวนสำหรับผมนะ เพราะผมเป็นมือใหม่ นี่ หามุมแบบสวยๆ นี่ครับ ดกคักนะ อยู่หน้าบ้านพอดีครับ ต้นมะขามก็เป็นไม้มงคลเด้อครับ ปลูกไว้แล้วจะมีคนเอาไว้ให้คนเกรงขาม <laughs> ที่ผมศึกษามา เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะ คนจะได้เกรงขามเพิ่นว่านะครับ ทีนี้ผมจะบอกสาเหตุนะครับ หรือว่าปัจจัยที่ทำให้มันดก มันมีอยู่สองสามเรื่องเนาะ เรื่องแรกก็คือผมตัดกิ่งเบิดเลย ตอนนั้นคือจะเฮ็ดบ้านไงครับ มันกีด ผมก็เลยได้ทำการตัดกิ่งให้เรียบเลยนะตรงนี้ครับ อันนี้มันเป็นกิ่งใหม่ที่แตกออกมาเด้อครับ นี่ คือตัดจนเหี้ยนเลยเด้ ตอนแรกพอปีหน้าผมก็จะเอาทิ้งละ เพราะผมปลูกต้นไม้แทนละ ต้นนี้คงจะบ่อยู่แล้วครับ คงจะอยู่ต้นนั้น มีต้นเดียว ก็คงจะเอาต้นแผ่บารมีขึ้นแทนนะครับ เพราะมันจะได้เป็นฮ่มเงา หน้าแล้งมา ไอ้หน้าที่ว่าเพิ่นออกหน่วยเสร็จ ก็ใบหล่นเบิดเลยครับ มะขามบ่เหมาะที่จะปลูกไว้ใกล้บ้านปานใด เพราะใบเขามันหล่น แต่แผ่บารมีเฮามันก็ร่วงเหมือนกัน แต่ร่วงมันบ่ได้ร่วงทั้งต้นครับ มันก็ยังมีใบอยู่ แต่มะขามนี่ โอ้ย แดงเลย ใบเห็นแต่กิ่ง ผมก็จะคงต้องเอาออกครับ เพราะว่าเฮาปลูกทดแทนไปละ ปีหน้าก็เบิ่งก่อนว่ามันใหญ่ทันบ่ มาเข้าเรื่องต่อครับ คือมันเหตุผลที่เฮ็ดให้มันดกก็คือผมตัดกิ่ง ผมบ่รู้ว่าที่เป็นแม่นบ่นะ เพราะว่าผม แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ดกไงครับ แต่ทีนี้เราตัดแต่งกิ่งตรงกลางออกเห็นไหม ตรงกลางมันจะเป็นว่างๆ หน่อยครับ มันจะไม่แหลมสุดลูดขึ้นไป เนี่ย ถ้าเห็นไหม มันจะโน้มออกข้างหมดเลยครับ ตรงกลางจะไม่มีครับ เห็นไหม อันนี้ตรงต้นนะครับเนาะ นี่ตรงกลางเนี่ยหายไปเลยเว้ย ผมฟันออกหมดเลย เพราะว่าถ้าทีนี้ อีก นี่แหละเรื่องที่หนึ่ง เรื่องสองก็คือว่ามันอยู่หม้อกรองน้ำ เวลาเราเปิดใส่น้ำใส่หยังมันก็โจกลากโจกเล็กนี่ผมก็บ่รู้ว่ามันสิพอให้น้ำหยังได้บ่ แล้วมันก็อยู่ใต้ต้นไม้ต้นที่ผมเนี่ย ผมก็ทดน้ำ เวลาหน้าเพิ่นบ่มีน้ำเนาะ มันก็ได้น้ำได้ทา อย่างเงี้ยครับ มันก็อยู่แบบนี้แหละ โอ้ มันบอกก่อนนะครับ นี่ อีกข้อหนึ่งอิหยังผมว่า ผมก็จำบ่ได้เนาะ แต่นี่เนี่ยประมาณปัจจัยหลักๆก็มีอยู่นี่แหละครับสองข้อนี่แหละข้อแรกก็คือเขาแต่งกิ่งเขา ข้อสองก็คือมันอยู่ใกล้น้ำนะครับ ใกล้กอกน้ำกอกอย่างครับเปิดน้ำเนาะ แล้วก็อีกอันนึงผมไม่รู้ว่าเกี่ยวบ่ผมถมมันก็ถมโคนเขาเนาะอีกอันนึงอะเนาะที่ผมคิดไว้นะ คือผมเอาดินเข้าไปถมโคนเขาประมาณ ขึ้นมาประมาณเมตรนึงเลยครับ ถมตรงต้นนะครับตอนแรกต้นเขาสูงไอ้ต่ำกว่านี้นะ ทีนี้ผมเอาดินลงไปเนาะ ดินไปถมเพื่อจะทำบ้านนะครับ ก็เลยได้ถมไม่รู้ว่าเป็นปัจจัยใดให้เขา ออกมากงามขนาดนี้ กะผู้ใดรู้หรือว่ามีเหตุผลดีๆกะ ไอ้ อย่างก็ละเขียนมาบอกกันได้เด้อครับส่งข้อความมาทาง ช่อง YouTube ใต้ YouTube นี่แหละ แสดงความคิดเห็นได้เลยครับผมน้อมรับทุกความคิดเห็นแล้วครับผม ผมเป็นมือใหม่ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เบิ่งที่ติดตามผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ